มาค่ะมาสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะพาเก็บหอยแครงเนาะค่ะเนาะ พาเก็บหอยแครงจ้า นะ มีไงนั่น
มันตายไง
บ่ตายยังไง
มันอ้าปาก มันอ้าแล้วเดี๋ยวข้างนึงเนี่ย
บ่ ล้ำผิดสันเอากุ้งนะ
เอ๊ะจะได้เหรอคะ ซ่านี่ออกเนาะ
สาวเออ อันเอาขาคาบไปนี่ยายเสียวหอยแครงหน่อยนี่ คุณน่ะ
เขาต้องไปเก็บกุ้งก่อนบ่เหรอ
มึงเนี่ย มึงเนี่ยหอยแครง
โอ้
หน่วยใหญ่มา
กุ้งมันสิว่าตายบ่เนี่ยทำมาใส่กับหอยนี่ มันไปเอาคุใหม่ดีกว่า
เอาคู่มาอีกสัน
มันไปเอากัน
มาสองคนจ้ะ สองเลียง <laughs> ไปสอนกุ้งไปน้ำพี่น้องเลย สอนกุ้งไปน้ำเก็บหอยแครงไปน้ำทีเดียว นี่พี่น้องค่ะน้อยหนึ่ง โอ้ยตายซ้ำพ่อปัดพ่อหอยเน่า โอ้ยกุ้งแม่นางเลย นี่พี่น้องค่ะแล้วเบิ้ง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 เนี่ยหน่วยใหญ่หน่วยทอกำปั้นค่ะ นี่จังสี่ยังว่าตาย อันนั้นมันตาย
อืม
หน่วยหอย
เนี่ย
โอ้ยนางตาว่าถึงของแล้วนางก็เลย พี่กับของก็มาว่าหัน พ่อพ่อค้นหูจักพี่น้องค่ะ หอยแครงหลาย
ของหอยหอย
ฮะ <laughs> ข้างในพี่น้องค่ะหอยน้อยใหญ่ๆ หนูพ่อตาหอยตายพะนะเพื่อนว่า
จริงๆ
มันเห็นเปลือกไหม ได้ตัวหนึ่งเหรอแสดงว่าเออ แสดงว่าที่อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วที่ลมแรงๆมันหอบหอยนางรมขึ้นมา ได้แล้วเอามาแล้วบ้างหัน นี่กระคุ แม่พี่น้องค่ะ พ่อน้องแล้วน้องกำลังสอนอยู่ เปิดเก็บหอยแครงได้ถุงบักใหญ่หนึ่งแล้ว
ถุงถุงใหญ่หนึ่งอีกคนหนึ่งแต่ได้ถุงได้
ใช่ไหม คุณคุณหนึ่งกำลังยาง
ได้อิ่มแค่อิ่มเย็นนี่พอ
โอ้
น้องบอกไม่อิ่มบอกหลายคนเลยนะผัวฝรั่งก็กิน
<laughs> กินเป็นวะ ผัวเพิ่นก็กินเนาะ
กิน
มึงเนี่ย
แต่เต้จะเอาแต่
ไปค่ะพี่น้องค่ะเอาไปสอนต่อนะคะเนาะสอนต่อเก็บหอยแครงต่อค่ะ มันสิจมอยู่ยังสิเลยสิลืมข่าว มึงเนี่ยหน่วยใหญ่ๆนะหน่วยหนึ่งนะหน่วยหนึ่ง ลืมข่าวเดกล้องลงน้ำน้ำอันนั้นตายบ่แมนพูนพูนตัวนั้นตั้งแมนนะ
อีกอันหนึ่ง ไหนตัวไหน
นั่นเห็นปะ
ตัวนี้
เห็นตะก้นนั่น
มันก็ต่างด้วยกันจริง
แมนปะ นี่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 หน่วยนี่จังแมนวะนี่อันนี้ชัวร์ นี่ ขึ้นเคิงหน่วยนี่
เออ แมนค่ะ
ใส่ดู นั่นแมนหลี ดังดีไปแต่นายข่อยพี่น้องเลยนั่นหน่วยหนึ่งนั่นหน่วยหนึ่ง
หอยแครงมาเลยสมซื้อหอยแครงอีหลีน้อยนี่ใหญ่มาก
แข็งเลย พวก แข็งเลยแข็งเลย
ฝันที่เป็นจริงเนี่ยหอยแครงเย็นนี้
มากะเฮาบ่ต้องห่วงโอ้ยกุ้งแล่นต่ำขา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้า เพิ่นว่าเพิ่นได้หอยแมงเอ่อหอยนางล้มแสดงว่าเอ่อ ล้มแห้งสองสามอาทิตย์เอาเอาหอยนางล้มขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะเบิ่งหน่วยหอยแครง เป็นสะออน เดี๋ยว เดี๋ยววันอาทิตย์พาปักหำมาเล่นไม้กว่านาง วันอาทิตย์แดดดีมาก หรือมื้ออื่นค่ะอากาศดีๆเข้ามาอีกเนาะ ฮะ นี่พี่น้องค่ะ น้ำกำลัง กำลังอยู่โตบ่ขึ้นบ่ลงพี่น้องค่ะ น้ำอยู่โตบ่ขึ้นบ่ลงเลยเลยบ่ค่อยเห็นหน่วยในในดินเนาะค่ะเนาะ หลายหน่วยอยู่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวบ่เห็นน้ำกันเด้อค่ะเด้อในน้ำมันนั่นเป็นคลื่นน้ำเดี๋ยวย้ำเก็บขึ้นมาจัง จังเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ มัน มันเป็นคลื่นยุบยิบยุบยิบมุเจ้าอาสิเหลียวบ่เห็นอยู่ในน้ำค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่ค่ะ นี่หน่วยหนึ่งค่ะ หน่วยใหญ่ๆพี่น้องค่ะ เที่ยงหนึ่งน้ำเป็นคลื่นเลยกระตัวตาจะคลองเด้ เห็นเปลือกหอยตายก็นึกว่าหอยเป็นไปซะเด้ ค่ะนี่ อืม อ๋อค่อยทิ่มลงน้ำแล้วค่อยทิ่มลงวิ่ง ลงวิ่งล่ะ หน่อยหนึ่ง อุ้ยนางหลอดนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยแครง หอยแครงหอยแครง แข็งอีหลีแรงแงงแรงแงงไป ขึ้นมาทั้งเทิงพี่อย่าลงไปเลิกถ้าลงไปเลิกแล้วมันเหลียวบ่คอยเห็นมันเป็นคลื่นน้ำมันลายตามันจะบันนี้ลายไปลายมาก็สิออกดิบันนี้เมาขึ้น นี่หน่วยหนึ่ง พี่น้องก็สิเมาขึ้นนี่บันนี้คอยซ้ายไปซ้ายมา อุ้ยสองสามหน่วยหลายหลาย นี่ค่ะ อีกหน่วยหนึ่ง ใช่ละ คอยกวนน้ำแห้ง หอยค่อยเสีย นี่ นี่อุ้ยดิสองหน่วยหนึ่ง อุ้ยสามหน่วยสามหน่วย เนี่ยค่ะ ตัวหน่วยใหญ่ๆบาทนี่ พุ่น พุ่นอ่ะ พี่พี่ขึ้นนะพี่นางขึ้นนะพี่
เดี๋ยวนะคะ หนูไปว่าสอนกุ้งไปนะ โอ้โหตัวใหญ่ๆไหม
กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่น้ำแหน่น่ะ
นี่สอนนะอยู่หนึ่งหลายเติบอยู่
กระคู่ฮอตั้งญี่ปุ่น มีสองมือมือหนึ่ง ถือกล้อง มือหนึ่งอะนะเก็บหอย เอ้ยถือคุมานำบ่ได้แล้ววางไว้เทิงก้อนหินพุ่น โอ้ยมันไงพี่น้องค่ะ เฮ็ดมาล่อไม่แล่อยู่ กันน้ำลงก็นี่ห้างสนุกเก็บนี่ มันนั่นมันเหลียวเห็นง่าย อืมอืม นี่บักไง คุณค่ะ มึงเนี่ยเบิ่งใช้มือเอาเด้อ หน่วยบักเหยอหน่วยบักเหยอ บอกกับคุณนายปลาล่าว่าสิไปเอาหอยนางรมมาปล่อยทะเลนี่แหละพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งว่า อันน่ะเขาเจ้าสิอยู่ได้บ่แต่ว่ามี มื้อนี้มามีเปลือกหอยนางรม ก็แสดงว่าอยู่ลึกๆมันก็ต้องมีหอยนางรม เพราะว่าน่ะนี่หน่วยนึงเพราะว่าน่ะ อันสองสามอาทิตย์ก่อนลมทะเลแห้งสิหอบเอาขึ้นมานำ อยู่เลิกปานใดก็หอบขึ้นมาเด้อ หน่วยนึง นี่ค่ะ ห้องเพิ่นว่าโอ้ยอยากกินหอยสิได้กินบ่เนาะบ่ต้องห่วงมากับยายตาพาเลาะซะอย่างสันดอกว่า สบายไปแปดอย่างเรื่องหากิน ไม่มีโอด นี่ค่ะอ้าปาก อากาศดีเลยพี่น้องจ๋าอากาศดีดี มันนี้สิได้พามาดูอยู่ดอกค่ะอากาศเริ่มดีแล้วคันบ่มีฝนบ่มีลม เรามาได้เนาะค่ะเนาะ เรามาได้เรามาได้เห็นบ่พี่น้องค่ะ เห็นอะไรไหม น้ำใสๆหาดทรายสวยๆจังสิมันก็เป็นแต่กินค่ะกินหอยกินกุ้งเนาะค่ะเนาะ เฮาสิก้อยสดหรือหยังเฮาก็ ก็เป็นแต่กินพี่น้องค่ะเพราะว่า น้ำมันสะอาด ค่ะ น้ำใสๆหอยหน่วยใหญ่ๆ หน่วยหนึ่งหน่วยบักใหญ่นี่ เห็นเครื่องเดียวแข็งแรงแงงอย่างนี้นี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยค่ะ อึบ นั่นน่ะ พุ่นน่ะอ้าปากเซเวอยู่โอ้ย แต่สะอ่อน สะอ่อนน้อยห้อย <laughs> สั้นสิบอกให้เอาสุดมาเปลี่ยนที่ขันน้ำมันนั่นขึ้นแน่เขาก็ได้ยางลุยจังสิมันก็เปียก เสื้อสีแหงพอดีเห็นปะ ยามนั่งรถนั่งอย่างนี้แหละ เบาะรถจังบ่เปียก กินจนเอี้ยบ่ะนี่มันหน่วยหอยพี่น้องค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะบัดติมันสิอิ่มบ่บัดติ
มันสิอิ่มบ่
ใส่ ใส่ยักษ์ใส่มารติ
กินหาได้ทาง
เอ้ยพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่หน่วยนี้เบิ่งหน่วยนี้แลบลิ้นเคดเลดอยู่บ้าน หน่วยใหญ่ หน่วยนี้ก็ใหญ่หน่วยนี้ก็ใหญ่ ตรงนี้ค่ะ ไง กินได้ใส่ยาวทะเด้บัดติ
กุ้งแบบหลาย
จักน้อยหังสิหลายแดดแดดนี่แดดแดดนี่มันเข้าเข้าในอะนะสาหร่าย แห้งตาสิหลาย
แม่บอกให้ไปตากของหาเรื่องมื้อนั้นไปสั่งซื้อเขาเจ้าเนี่ย สั่งซื้อกุ้งฝอยนี่สามร้อย
โอ้ย ปีปีที่แล้วเอกสอนขาย มันหลายอะไรมันกินว่าทันเด็ เพราะกัน ข้าเจ้าสั่ง
อยากหลาย
อ่ะ มึงเนี่ยนี่หน่วย อึบมึงเนี่ยพี่น้องค่ะ โอ้ยสะอ่อนหน่วยหอยแครงพี่น้องเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ค่ะ อันทะเลที่เขาไปเอาหอยนางรมนะมันหน่วยน้อยหลายอีหลีแต่ว่าหางหน่วยน้อย หอยแครงนี่จับกันเป็นปุ้มเป็นโงนอยู่ หางบ่หน่วยใหญ่ปานใด มองนี่นะ นั่นน่ะ
นี่
โชว์หน่อยสิ
ภาษา
ฮะ ภาษาหอย ภาษาหอยว่าขันล้มกับอันน่ะขันล้มกับอัน คุณน่ะคุณน่ะสองหน่วยนางสองหน่วยคุณหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่ง
เห็นไหม
อันฮะ พูดพูดมาโชว์ดูผู้ใดหน่วยใหญ่โว้ยพอปั่นกันพี่น้องเอ้ยเลยเบิ่งเนี่ย
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มีแต่หน่วยใหญ่
ตกปาน
เพิ่นบ่เห็นหอยเพิ่นย่างก่ายหอยเบิ่งนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มึงเด้อ พูดน่ะ เพิ่นบ่คันได้ชิน หาหอย เพิ่นว่า
สายตาเล่นไปสิ
ฮะ
เล่นไปสิ
อะไร กุ้งหรือหยัง ว่าหันเขาพาสะอ่อนกุ้งมาดิเพิ่นสะอ่อนหอยเขาพาสะอ่อนหอยเพิ่นไปสะอ่อนกุ้งอีกแล้ว
มันตัวใหญ่ มันอยู่กลางน้ำมันตัวใหญ่
กุ้งมันตัวใหญ่อีหลีกุ้งอะ กุ้งที่น้ำสลายตัวใหญ่อีหลี นี่ค่ะ หอยก็ใหญ่กุ้งก็ใหญ่มีแต่แนวใหญ่ๆ
อืม ตัวใหญ่เลย
ป๊าด
ที่หลังที่หลัง
ใช่เด้อ เว้ยซ้ำกำปั้นนี่หน่วยหนึ่ง
สร้างได้สร้าง
สร้างได้
สร้าง
ให้น่ะหน่วยหนึ่งนี่
เออ อีก เราก็ไม่เห็น
นี่หน่วยปักใหญ่น่ะ
โบชิน
ยังบ่ชินยังเบิ่งบ่คันได้เป็นคัก
กับการหาหอย
กับการหาหอย นี่นี่เนื้อหนึ่ง นี่นี่นี่ นั่น หน่วยปักใหญ่
ว่ามีอะไรหนึ่งเด้อนะ
ใช่ เพื่อนนี่หน่วยหนึ่งเด้อนี่นางคนอำเภอนางจังหวัดใดก็
คนอุบลค่ะ
คนอุบลแม่นวะ
คนอำเภอเมือง
อำคนอุบลอำเภอเมือง
อำเภอม่วงสามสิบ ที่เขามาหาที่แล้ว
มาก็เห็นบ่เมิดมันหลายเบิ่งแน่พี่น้องค่ะ พี่บุญมีก็คนอุบลแม่นบ่พี่บุญมีผู้พี่บุญมีก็ว่าอยู่อุบลบ่แม่นติเหรอ อันน่ะพี่น้องเพิ่นติดตามมาแต่ปีที่แล้วเพิ่นก็คนอุบลคือกัน แล้วคนศรีสะเกษหรือคนเอ่อ อีหยังประมาณนี้แหละแล้วมาอยู่น้ำแฟนอยู่อุบลว่าซั่นแล้วว่ะ อึ๊บ โอ้ยพี่น้องเอ้ยก้มลงคักข่อยก็เปียกเมิดข่อยก็สิเปียกเมิดคือว่าละล่ะ
ลูกเปียกไปละเครื่องนึงละ
แม่นบ่
ผมเนี่ยเปียกไปเครื่อง
ท่านท่านได้ท่านได้ฮอดท่านได้ฮอดอีจิมิอยู่เด้อ ขึ้นมาตื้นๆแน่เกิน
ผมนี่ไปเครื่องหัวละผม
นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องค่ะ นี่อันหน่วยหนึ่งนั่นหน่วยหนึ่ง มันนี่ขันปวดเหี่ยวทำทาล้มบาดนี่ อันหน่วยหนึ่ง ปวดเหี่ยวทำทาล้มโอ้ใครล้มบัดนี้ที่แท้หยังเหี่ยวใส่สง
ขับปวดแก้วนี่ช่วยอยู่แบบนี้
<laughs>
แค่ดู
เฮ็ดดูแม่นบ่แต่น้อยๆ
แค่ดู
ทำทาล้มทั่วลงโอ้ใครล้มบัดนี้ เคยบ่พี่น้องผู้ใดเคยคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเคยทำทาล้มเหี่ยวใส่ส่งคอมเมนต์มาจ้า ข่อยก็ดูดูเด้ตะกี้ก็เลย
แม่มันเป็นชอบความบ้าบ้านะ
บาดดีก็ดีบาดบ้าก็บ้าแม่นบ่ <laughs> อันสิได้ฮู้ไว้นะ
ไม่รู้ว่าแบบนี้แหละต้องกวางมันบ้าบวมบว
<laughs> อู้ย นี่พี่น้องค่ะ คุณเห็นอยู่ทางพุ่นสองหน่วยโอ้ยยางหน้าถ้าได้ทั้งเห็นหลาย พี่ทั้งพี่หลายหลายจะกลับขึ้นไปเอาอยู่ เห็นอยู่ทางนี้ว่าหันวางเขาลูกคลีไปทางไหนละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว เนี่ย มันจะรอดไปไหนเสีย เพียอย่าเมาขึ้นหากแตกเด้อ อย่าเมาขึ้นเด้อสนดอก <laughs> โอ้ยบิตาหน่อยยังไงนางเลย นี่พี่น้องค่ะ มีหมู่เว้าก็สิอยากไล่เสียงแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะบ่เว้าก็บ่ม่วนเนาะ ปัจจิวะเว้าดูปากดูเลยย้ายอันนี้ปัจจิวะ มันก็เป็นธรรมดาของข่อยเนาะ เว้าดูอีหลีละยอมรับ ปากมันนอนแข็งกันเนาะ อันเนี้ย แข็งลางงางลิงยิงอยู่คือวานล่ะ มีแต่หน่วยเยอะๆพ่อไปใส่กระบอกได้แต่คำเดียวพี่น้องเอ้ยสะอ่อน สะอ่อน ฮะ สะอ่อนความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ สะอ่อนความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองข้าเจ้า หากินง่ายหาอยู่ง่ายขอให้ขยันคำเดียว ขอให้ขยันอย่างเดียวไม่อด หลายหลายหน่วยห่างกันนะเลือกเอาตัวน้อยใหญ่ๆพี่น้องค่ะ หน่อยเขาก็จงไว้แต่กินต่อไป ต้องกินให้เป็นเนาะค่ะเนาะกินผักกินหยังกระซัง เล่าเอาเล่าเอาเทียเดียวกับจิ๊บปีหน้าก็ไม่ได้กินอีกเนาะค่ะเนาะ นอกจากเอามาปลูกไว้เฮียน เห็นก็อยากมีคือวานล่ะบางอันเขาบ่เคยมี โอ้ยหน่วยหอยไหม นี่พี่น้องค่ะ บ่อยากลึกบ่อยากเศร้าได้นางนั่น นี่พี่น้องเอ้ยแต่สอนพี่หน่วยหนึ่ง ลงธรรมชาติ นี่เขาเอิ้นธรรมชาติบำบัดเนาะพี่น้องค่ะ อยู่กับธรรมชาติเรามีแฮงสบายใจ เขาเรียกธรรมชาติบำบัด โอ้ย โอ้ยต้อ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 ยพี่ตัวน้อยใหญ่ พูดอ่ะพูดอ่ะ นี่พูดน้อยนึงพี่ทางพูด นี่น้อยนึงนี่น้อยนึง นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ ว่านี่แมนบ่ โอ้ยบ่แมน เปลือกมั่ง อืมหอมนี่น้ำ เป็นขี้ดินทรายน้ำงามโอ้ยหน่วยนี่เฮ็ดคูรูอยู่พี่น้องจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ เก็บสีค้ารออะไรหน่วยใหญ่ๆมึงเนี่ย นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งหอยแครงอีหลีนี่หอยแครง แข็งแรงแยงอยู่ หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้หอยหงายเพราะว่าบ่แข็งนอนหงายแรงแงงอยู่ นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง เนี่ยค่ะสิเป็นจังซี่เด้อค่ะเด้อนี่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  สิเสียบดินอยู่โอ้ยน้ำเลิกเริ่มเลิก เนี่ย เว้ยหลายหลายนางเอ้ย ว่านี่ปติดอยู่น้ำสาหร่ายเบิ่ง ติดอยู่กับสาหร่ายจ้า หลายให้ปะนี่ นี่ค่ะ เฮ้ย ข่อยบ่ได้ไปใส่ดอกข่อยวนอ้อมหลังของหลังของอยู่นี่แล้วบัดนี้ มันหลายบ่ได้ไปใส่ดอก หิวข้าวแล้ว ป้านางเขาอ้อมขึ้นไปกินข้าวสักก้อน ฮะ อีหยังเกาะ ยางทั้งโคกยางน้ำเละนะโอ้ย เออเอาหน่วยนี่กันสองหน่วยสามหน่วย โอ้ยภาษียางกลับ จังสียางมาไหม <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะเบิ่งแน่พี่น้องค่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งหน่วยหอย เบิ่งแน่ เพราะว่ากำปั้นผู้ใดสิบ่อยโอยเนาะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะ คือไก่เถอะเนาะวันครั้งหนึ่งวะ มึงเนี่ย มามาโง่คืนสักก่อนจังมาไหม เสร็จละเห็นหน่วยบักใหญ่อยู่ทางนี้ไปทางใดละ อ้วยหน้าอ้วยหลังอะไรละลงส้นหอย แม่นบ่นี่ เป็นหอยแครงหรือหอยตาย โอ้ยหอยตาย หอยกาบตาย อุ้ยเนี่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 ย สองหน่วยสองหน่วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำโอ้ย หลาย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  เดี๋ยวฉันกลับมาใหม่ ไปกินข้าวก้อนหิวข้าว มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่สะอ่อน ไง นี่ค่ะ สิเต็มวิ่งแล้ว เนี่ย นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ เบิ่งหน่วยนี่ เนี่ย ไปยางก่อนต่อให้ ต่อให้ต่อให้เจ้าถิ่นต่อให้ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ยนี่หน่วยหนึ่ง แข็งแรงแงงเงี้ยนะ